ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วจ้าอานนท์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าแอร์ฟูจิสึนะครับก็เนื่องจากนะครับลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าไม่เย็นเกิดจากอะไรนะครับอาการนะครับก็จะเห็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่ท่อโลแบบนี้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเสียบเกจเข้าไปเพื่อวัดแรงดันน้ำยานะครับอยู่ที่ประมาณสิบปอนด์ครับเราก็ทำการวัดแรงลมออกมานะครับว่าได้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสามไม่ยอมลดเลยครับแอร์ที่ดีนะครับเวลาที่เราเปิดแอร์นะครับก็จะทำอุณหภูมิค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเติมน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เข้าไปนะครับผมพอเราเริ่มปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับบริเวณที่เกิดน้ำแข็งนะครับก็จะกลับมาเป็นท่อปกตินะครับผมเดี๋ยวสังเกตจากตัวท่อได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่บอกว่าแอร์ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยานะครับก็จริงอยู่ครับถ้าแอร์ของคุณไม่รั่วครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับว่าแอร์รั่วนะครับผมลูกค้าก็ขอให้เติมน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับมาตรฐานน้ำยาแอร์สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบปอนด์นะครับผมหลังจากที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับผมอุณหภูมิที่สามสิบสามนะครับก็ลดลงเรื่อยๆตอนนี้เหลือยี่สิบสององศาแล้วครับหลังจากนี้นะครับก็จะให้ลูกค้านะครับเป็นคนสังเกตอาการนะครับว่าน้ำยาแอร์จะเย็นได้อีกเท่าไหร่นะครับผมถ้ารั่วน้อยๆก็จะอยู่ได้นานครับแต่ถ้ารั่วเยอะก็จะหมดเร็วครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ